อยู่ในครัว
อ๋อ นี่นะคะ หนู
ระวังมันร้อนเด้อร้อน
นี่ โอ้ หนูใกล้จะสุกแล้ว มันอาจจะย้อนแสงนะ ย้อนแสงมองไม่ค่อยชัด มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ ผู้ที่รอ ยายรอ ยายรอออเดอร์หนู <laughs> ยายสมควรรอออเดอร์หนู กินไอ้สปอนเซอร์รอ กินสปอนเซอร์รอนะ นี่น้าแต่ระหว่างอบหนูนะ เราไปดูน้าแต่ทำอะไร ทำงานตลอดเด้อ ผู้ใดอยากได้เป็นอัน ผู้ใดอยากเป็นน้องไผ่คอยนันดูเด้อ โอ้วันนี้ข้าวเยอะนะคะ วันนี้ข้าวหลายกระสอบ ไม่รู้ว่าจะสีหมดหรือเปล่านะวันนี้ เพราะว่าทั้งทำหนูด้วยนะคะ เปลี่ยนยางคาดเขาไหมนี่ต้องปิดจมูกนะ รอออเดอร์หนูนะคะ ลืมถามนะแต่ว่า ยายเอาลงได้ เอาลงได้ครั้งละกี่กระไอกี่พวกสิว่ากี่กระสอบ จักโต ลืมถามนะแต่เมื่อกี้นี้
ประมาณเอาลงประมาณ8 ตัวได้ไหม
อ๋อ8 ตัว
ได้
เดี๋ยวต้องรอให้นาแตมากลับด้านอีกทีนะคะ กลับด้านอีกทีแล้วเดี๋ยวเรา
ต้องตายกินเถอะ
จะนับดูว่า ได้ทีละกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวน้าต่ายจะสต็อปไว้ก่อนนะคะ รอน้าแตมาเปิดอีกทีนะคะ
ไม้ค้าง
ระหว่างที่รอนะคะ ระหว่างที่รอน้าแตพักสีข้าวนะคะ นี่ เรามาดูหนูนะคะ นี่ หมักไว้นะคะ หนูที่หมักไว้ หนูที่หมักไว้นะคะ ปิดไว้ ใส่ฝาปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอว่าหนูกลับด้านได้หรือยังนะคะ หนูกลับด้านได้หรือยัง ต้องรอนะแต่ออกมา มาเปิดให้ดูอีกทีนึง มาเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่า อ๋อ นี่ไงนะแต่มาแล้วนะแต่ห
อื่นนะมีสอง
นูใส่เดี๋ยวกลับกล้องก่อนแป๊บนึง
เขาอันว่างอยู่ในคือ
นี่
สองสองของเขาจะเป็น
เดี๋ยวเราจะน้าแต่จะมากลับด้านหนูให้ดูนะคะ ว่ามันเหลืองขนาดไหนถึงกลับด้านได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามารอน้าแต่เข้าไปเอาถุงมือนะคะ รอน้าแต่ไปเอาถุงมือ แล้วจะมากลับด้านหนูให้ดูนะคะ ว่า น่ากินหรือไม่น่ากินนะคะรอดูรอดูรอดู
โอ้ยสมมันเย็น
แพ้ถุงมือหาย ถุงมือหาย เอาผ้าจับก็ได้จะได้ไม่ร้อนหรือยังไง อ๋อเดี๋ยว
กูไม่ยังไงพ่อ
น้าต่ายจะสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวน้าต่ายจะขึ้นไปหาถุงมือให้ที่บ้านน้าต่ายนะคะเพราะว่าของน้าต่ายก็มีหนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาให้น้าแต่ก่อนแป๊บนึง ค่ะมาต่อกันเลยนะเมื่อกี้มือให้น้าแต่ละ
ถุงมือกันความร้อน
ถุงมือกันความร้อน
เฉพาะถ้าย่างก็จะเหมาะมากนะ
มันจะไม่ร้อน
นี่หนูกัดไม่เข้านะเอาไปตัดหวายก็ได้นะ
โอ้โห ไม่เอายก
อะไรกินแล้ว
นู่นโต๊ะนู่น โต๊ะนู่นวางใส่ถาดเลย นั่นแหละ นั่นแหละไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเสร็จแล้วมันถลอก
เดี๋ยวรอดู
เอาประมาณ20 นาทีค่อยมาพลิกนะครับ
อ๋อ
ก็ประมาณสัก
ได้พลิกได้
สาม
พลิกสักสองครั้ง
กลับด้านสักสองครั้งสามครั้งนะครับ
พลิกสักสองครั้ง
ประมาณนั้น
ไม่ได้นี่ขามันโดน นี่นะคะพ่อครัว นี่ขาโดน อาจจะมืดนะคะเพราะว่าอาจจะย้อนแสง ดูอันนี้คือข้างหลัง คือข้างหลังนะคะขอดูข้างหน้าหน่อยนะแต่ มันแสง นี่ ข้างหน้าข้างหลัง นี่นะคะเหมือนหมูหันดีๆนี่เอง นี่นะคะ มันย้อนแสงนะมันมืดเนาะ ไม่เป็นไรหรอก นะแต่ก็จะกลับทุกตัวนะคะ กลับด้านทุกตัว
เริ่มหอมแล้ว
ใช่เริ่มหอมแล้ว
วันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะนะ เอากลางกลาง
ใช่ เพราะเมื่อวานนี้น้ำมนต์บอกว่า น้ำ
หลานบอกว่ามันอยากได้รสชาติแบบเหมือนเดิม
ใส่เกลือ
เกลือ แต่ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเยอะ
มันมืดเพราะว่ามันจะย้อนแสงมาแล้วนะคะ ดูเดี๋ยวจะพลิกไปเรื่อยๆ เติมถ่านนี้ก็ต้องเติมนะคะ
เติมถ่านไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ว่าแค่ ไม่ใช่แค่ว่า มาอยู่ตรงนี้ ไม่ย้อนแสง โอ้โห ขอดูข้างหน้าแป๊บนึง นี่โอ้โห ซูมก่อนแป๊บนึง สวยมากสวยมากตัวนี้สวยมาก โอ้โห นี่นะคะ
ผมยืนไม่ร้อนนะครับผมยืนไม่ร้อน
จะย่างแบบนี้ ย่างแบบนี้นะคะ พลิกเรื่อยๆนะคะ
ให้มันสุกทั่วๆนะครับ
ให้มันว่า
ให้มันมี รสชาติ มันสุกทั่วแล้วมันจะอร่อย
มันจะหอมหอมแล้วนะเนี่ย หอมมากแล้ว
นี่ทำเด็กย่างไม่ทันนะครับ
ทำแบบนี้ก็ได้
ก็ได้ ประมาณ 15-20 นาทีก็พลิกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่อยกลับด้านเนาะ
กลับด้านกลับด้าน
กลับด้านกลับด้าน โอ้ จะต้องกลับแบบนี้เรื่อยๆรอบนี้ใส่กี่ตัวคะน้าแต
ตอนนี้ใส่ประมาณน่าจะ7ตัวนะครับ
อ๋อรอบนี้ 7ตัวนะคะอ๋อแสดงว่า2 รอบ
3 8 ตัว8ตัว
8ตัว เหลือ
ก็ประมาณอีก3รอบอ่ะถึงจะได้เพราะมันมีอยู่ 10เขาสั่งไว้17ตัว
อ๋อ อ๋อ3รอบ
3รอบ
ตาชาญน่าจะไปส่งทีละรอบทีละรอบเนาะ
ทีละรอบนะครับเพราะว่า
เพราะว่ามันจะได้
มันจะได้ไม่
ร้อนๆ
ร้อนๆมันจะได้อร่อยนะครับ แต่ลืมบอกตาชาญว่าให้ไปหาใบกล้วยมาให้
อ๋อ
ลองใบกล้วย
อืม เดี๋ยวถ้า
หนูจริงๆหนูจริงๆถ้านั่นน่ะ น้ำมนต์บอกว่าใส่เกลือก็อร่อยแต่ถ้าหนูสดๆอ่ะเวลาเรามาทำปุ๊บมันก็แค่โรยเกลือก็อร่อยแล้วนะครับ
ใช่หนูมันจะมันมีความมันในตัวของ มันใต้หนัง มันจะอยู่ใต้หนัง นิดนึงจะอร่อยมากนะคะ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว ถ้ายังไง รอติดตามนะคะ รอติดตาม ตอนเอาไปส่งนะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนที่2
พอ8 นาทีหรอวะ
คือกลับด้าน นี่คอยกลับด้านนะคะ ถ้ายังไงฝากรอ ติดตามอบหนูของน้าแตด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าแตกกอกๆด้วยนะคะรอติดตามคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
โอเคคือภาษา